เอาล่ะเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่วุฒิในประเด็นซึ่งเหมือนจะไม่มีอะไรแต่เม็ดเงินก็ใหญ่พอสมควรนะคะลงทุนในวงการตลาดหุ้นนั่นเองสวัสดีค่ะพี่อุ๊ดค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่ม่อนครับ และผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ
อืม
ที่
เดี๋ยว
นโยบายนโยบายการเงินการคลังนะสองหนุ่มเจนใหม่ของวงการนะก็เกิดพร้อมกันเลยนะฮะพี่อุ๊ดค่ะผู้ว่าการแบงก์ชาติกับรัฐมนตรีว่าการ
อืม ครับ เดี๋ยวผมขอแชร์หน้าจอนิดนึง เอาเรื่องปตท.
อ่ะ
นะ
เชิญค่ะพี่อุ๊ดค่ะ
โอเคครับคราวนี้ต้องบอกก่อนว่า เอ๊ะ ปตท.เนี่ยมันไม่ได้ ผมจะพูดอย่างนี้ไม่ได้เป็นวิพากษ์วิจารณ์ว่าเขา เขาทำอะไรดีหรือไม่ดีนะ เราจะ
ค่ะค่ะ
ให้เห็นว่าเขากำลังจะทำอะไรดีกว่า
โอ้เยี่ยมเลยค่ะ
อ่ะ ในที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าปตท.ไม่เคยทำอะไรกับ กับตัวกลุ่มลูกๆเขา มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี หกห้า แล้วครับ พอตอนนั้นเนี่ยเข้าใจว่าปตท.ตอนนั้นน่ะพวกกลุ่มพวกไทยออยล์กับ จี พี เอส ซี เนี่ยกำลังลงกำลังใช้เงินลงทุนอะไรบางอย่าง อย่างไทยออยล์กำลังลงทุนเรื่องโครงการ ซี เอฟ พี ของเขาใช่ไหมครับ จี พี เอส ซี เนี่ยก็จะลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของแบตเตอรี่ อี วี เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ปตท.ทำก็คือเขาก็จะเข้าไปช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของไปซื้อหุ้น จีพีเอส
อืม
ซี มาจากไทยออยล์ ก็คือพูดง่ายๆ อ่า ช่วยเงินน่ะช่วยเหลือทางการเงินให้กับตัวไทยออยล์นะครับ แล้วก็ จี พี เอส ซี ก็จะมีการเข้าไปซื้อนู่นซื้อนี่ทำอะไรไม่รู้ผมจำรายละเอียดไม่ได้ละ แต่เคยทำเมื่อปี หกห้า สิ่งที่เขาทำเนี่ย มันถามว่ามันเหมือนกับครั้งนี้หรือเปล่า สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นลักษณะของการ เอ่อ จัดการเรื่องเงิน เหมือนกับรอบนั้นน่ะ ที่ผมดูจากคนนอกเนี่ย ผมรู้สึกว่าปตท.กำลังช่วยในการช่วยใส่เงินไปให้กับลูกๆของเขา ผ่านการเอาหุ้นที่เขาถืออยู่เนี่ย เอาซื้อ เอากลับมาถือ เอา เอามาถือด้วยตัวเองนะครับ พูดง่ายๆก็รับซื้อหุ้นนั่นแหละ ประมาณนั้นก็คือ funding เงินให้กับลูก โดยการเอาให้ลูกเอาหุ้นมาขาย นั่นคือปี หกห้า ครั้งนี้เนี่ย เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน แนวคิดของปตท.เนี่ย เขาอะ ดร.คงกระพันเนี่ย พูดมาตั้งระยะหนึ่งแล้ว ตั้งแต่เขานั่งรับตำแหน่งเลย อ่า เขาบอกว่าเขามีแนว เขา เขามีแนว ท่านมีแนวคิดเลยนะครับ เขาบอกว่าตัว ตัวแนวคิดของตัวคุณคงกระพัน ดร.คงกระพันเนี่ย เขาบอกว่าเขาอะจะมีการลุยแปลงสินทรัพย์ในเครือปตท.เป็นทุน เขาพูดเลย แล้วก็มีอันหนึ่งก็คือว่าเขาจะหา partner นี่ฮะ strategic partner กับตัว ตัวลูกเขาก็คือไม่ว่าจะเป็นไทยออยล์ ไอ อาร์ พี ซี หรือ จี ซี พูดได้ง่าย ปตท.มี มีแนวคิดที่จะขายหุ้นออก มีแนวคิดที่จะขายหุ้นออก พูดได้ง่ายก็คือจะลดโหลดเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจใน ใน ในลูกลง แล้วก็มีเรื่องของการที่จะปรับเรื่องของโครงสร้างทางการเงินอะไรแบบนี้ คราวนี้มาถึงในการครั้งนี้เนี่ย สิ่งที่เขาทำเนี่ย ผมคงไม่ได้ไปอ่านรายละเอียดแต่ละคนให้ทำแต่ผมสรุปอย่างนี้กันแล้วกันครับ สิ่งที่เขาทำนั้นเนี่ยเขาเรียกเป็น asset monetization แปลภาษาบ้านๆก็คือว่าเอาเงินเอาเอาสินทรัพย์ที่มีอยู่มาก่อให้เกิดรายได้ อ่าสิ่งที่ทำก็คือโดยสรุปง่ายๆ คือมันมีหุ้นทั้งตัวไทยแท้งเทอร์มินอลแล้วก็มีชื่อบริษัทปตทแท้งขึ้นมา เอาไง เอาเนี่ยแท้งคล้ายๆ ผมอยากจะเรียกว่าคล้ายๆแท้งฟาร์มของทั้งทั้ง จี ซี แล้วก็ของไทยออยล์เนี่ย เอามาเข้าเกี่ยวกับเรื่องท่าเรือด้วย เอามาเข้าเอาเหมือนกับว่าเอามา funding วิธีการ funding ก็คือเขาจะตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมา แล้วก็เดี๋ยวปตทเนี่ยจะใส่เงินเข้าไป net เสร็จ net รวมๆกันแล้วทั้งหมดเนี่ยถ้าเป็นผ่านให้กับตัวไทยออยล์เนี่ยก็น่าประมาณ สามหมื่น กว่าล้าน แล้วก็ของตัว จี ซี ประมาณ สี่พัน กว่าล้าน ก็ประมาณ สี่หมื่น ล้าน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเอาไปจัดตั้งบริษัทใหม่ แล้วก็เอาโปรเจกต์สินทรัพย์ตัวเนี้ย เข้าไป funding อยู่ในนั้น คล้ายๆกับการจำนอง คล้ายๆกับการจำนอง แล้วก็ ก่อนหน้านี้ จี ซี เคยเป็นคนถือหลัก แล้วก็ไทยออยล์เคยเป็นคนถือหลักใน asset อีกตัวหนึ่ง ก็กลายเป็นจากนี้ไปก็กลายเป็นคนที่เป็นผู้เช่าแทน จะกลายเป็นผู้เช่าแทน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ตัวตัวลูกๆทั้งสองคนนั้นจะมี จะมีเงินเข้าไปในจะมีกระแสเงินสดเข้าไปในพอร์ตเขาเองนะครับ จี ซี ก็จำนวนหนึ่งแล้วก็ไทยออยล์อีกจำนวนหนึ่งนี่เป็นวิธีการทำของเขาครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถามว่าอย่างนี้มันคือการเอ้ยคนนี้การไซฟอนเงินดีสิ่งที่ดีดีครับ
ดีไหม? อืม
เพราะอะไรไหมครับ
อืม
การทำแบบนี้ยังไงก็ดี เพราะว่าการที่คุณเอา
ค่ะ
asset เนี่ยมามาเอาไปจำนองแล้วมาหา
บริหาร อืมๆ
มาหารายได้เนี่ย
ลดต้นทุน
ถูกไหมครับ มันมันย่อมสร้างรายได้อยู่แล้ว
อืม
ดีกว่าคุณไปกู้ไปสร้างหนี้สินดีกว่าไปออกคุณคุณเอา
อ๋อ
fund เอา asset fund funding แบบนี้มันก็คือสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องไปซื้อกลับอยู่ดี
อืม
มันก็คือการจำนองนั่นแหละ ถ้าเกิดเรานึกภาพง่ายๆกับแม่ใช่
จำนองกับแม่
แล้วแม่ก็ไปร่วมแต่ลักษณะนี้
<chuckles> แม่ขอตังค์หน่อย เออ ๆ
ใช่ ลักษณะนี้มันคล้ายๆกับ ถ้าเกิดพูดง่ายๆมันคล้ายๆกับ REIT น่ะแต่มันเพียงมันเป็น structure ที่
อ๋อ
มันมีลักษณะที่ต่างกันไปนิดหน่อย
I see
แต่มันลักษณะคล้ายๆ REIT นะครับ แล้วก็ไทยออยล์กับ จี ซี ก็กลับมาอยู่ในฐานะที่จากการเป็นเจ้าของสินทรัพย์ตรงนั้นก็กลายเป็นคนเช่าแทน
อ๋อก็ลดต้นทุน
ก็คือการ funding เงินครับ
ค่ะ ๆ นึกออก
ไม่มีอะไรเลยเป็นการ funding เงินแล้วถามว่าดีไหมยังไงก็ดีครับอย่างเงี้ยทำยังไงก็ดี
ๆมันดียังไง คือดีลดต้นทุน
ดี
หรือว่าดี
อ่ะโอเค
มีเงินจากแม่มา
ได้เงินมาจากแม่ ได้เงินมาจากแม่นะสองแม่ ก็มีลูกมีลูกเสมือนกับเป็นลูกหนี้มันมันโอเคไงมันก็เหมือนกับอัดยายซื้อขนมยาย
อัดยายซื้อขนมยาย
มันมันก็วนอยู่ในกลุ่ม
เออๆค่ะ
ก็พูดง่ายปตทมีเงินเหลือเยอะแยะคุณก็ funding ไปให้ลูกๆบ้าง
อืม ๆๆอ๋อแบ่ง
ไม่ต้องเอาเงินจากข้างนอก
ๆเออลูกลูกจ่ายปันผลให้แม่มาแล้ว
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตรง
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม?
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการ
เออ
funding ในกลุ่มอะนึกง่ายๆหุ้นหุ้นในตลาดที่มีการทำลักษณะแบบนี้เนี่ยคล้ายๆแบบนี้นะ
อ๋อ
ก็คือวาไง
ค่ะ อ๋อ ดับเบิลยู เอช เอค่ะ
วา
อ๋อ
ดับเบิลยู เอช เอ กับ ดับเบิลยู เอช เอ อาร์ ที ไงครับคล้ายๆกัน ลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่ามันไม่เหมือนกันเป๊ะมันไม่ได้เรียกว่า REIT แต่ว่ามันลักษณะทางเดียวกันนะลักษณะแบบนั้นเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรเสียหรอกมันก็แค่เป็นการ
ค่ะ
funding เงินจากนี้ไปคุณก็ต้องดูเอาว่าแล้วเงินที่ไทยออยล์กับ จี ซี ได้ไปเนี่ยเอาไปทำอะไรต่อนั่นแหละ
อา
นะครับจะไปสร้างเงินได้ขนาดไหนแต่สิ่งที่คุณจะต้องจับตาดูมากไปกว่านี้คืออ่าแนวนโยบายในการที่ตัวปตทเนี่ยจะมีการหา partner ใหม่เนี่ยแล้วจะมีผู้ถือหุ้นมาร่วมทุนด้วยกับปตทเนี่ยแต่ปตทยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะใครจะเป็นคนโชคดีคนนั้นหรือคนโชคร้ายผมก็ไม่รู้นะนั่นแหละอันนี้แหละคือจุดเปลี่ยนสำคัญ <laughs> อันนั้นแหละคือจุดเปลี่ยนสำคัญครับ
เดาได้เดาได้ เดาได้
<laughs> ครับ
ถ้าคนมาใหม่นี่มีกำลังมีพลังเนี้ย เขามาลงทุนกับไอ้ตัวปตทแท้งมันจะได้ประโยชน์อะไรฮะ
คือจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้ไอไอไอปตทแท้งเมื่อกี้เนี่ยมันไม่ใช่ครับเพราะเพราะอันนี้แม่เป็นคนทำอันนี้อยู่ที่แม่แต่ว่าที่ผมกำลังพูดว่าสิ่งที่
ค่ะ ผู้ที่มาร่วมอะ
ขั้นตอนที่สำคัญมันไม่ได้เกี่ยวมันไม่ได้เป็นเรื่องของการการเอาไอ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 ตัวไทยแท้งเอาหรือว่าปตทแท้งอะไรอย่างนี้ไม่ไปทำหรอกมันคือการที่ปตทอาจจะมีการขายหุ้นที่ตัวเองถือในลูกตัวนี้ออกแล้วให้คนอื่นมาร่วมถือหุ้นด้วยก็คือหา
ไอ้ปตทแท็กนี่นะอ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นตัวแม่เป็นตัวไทยออยล์แต่ อาร์ อาร์ พีซี ทีซีเลยใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเหรอ เหรอ
ดูเมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่นะดูเมื่อกี้เนี่ยเป็นการมันการแค่ funding เงินคล้ายๆกับตั้งกอง REIT คล้ายๆอย่างนั้น
ค่ะค่ะค่ะ อ่าอ่าอ่า
แต่ดีลแต่ดีลที่ผมพูดอีกอันนึงอ่ะมันมีอีกอันนึงคือเป็นแนวคิดที่ปตทจะหา
อ๋อ
strategic partner ก็คือมาร่วมมาร่วมถือหุ้นไทยออยล์ร่วมกับเขาใช
อืม ลงทุนในท็อป ไอ อาร์ พีซี
่
จี ซีอ๋อ
ใช่นี่คือตัวนี้ต้องเป็นตัวต้องจับตาดูครับตัวนี้แหละ
แล้วประเทศไทยใครมีเงินขนาดนี้จะมาลงกับปตทได้
ตอบคือเขาไม่เปิดเลยมันยังไม่รู้ผมเชื่อว่ามันเป็นแนวคิดไงเป็นแนวคิดว่าในอนาคตน่ะน่าจะต้องมีคนมาร่วมทุนคือไม่งั้นก็ถือคนเดียวอ่ะถือหลักๆเลยอ่ะ
ถ้า ทีนี้ขอขอขอคิดไปสองสามเก้าก่อนไปก่อนนะคิดคิดไปสามขั้นไปเลย
ครับ
ถ้าคนที่มาเนี้ย ถ้ากรณีที่เขามาลงกับท็อป ไอ อาร์ พี ซี PTT จี ซี เนี่ย พวกนี้ก็ถ้ามาลงไอ้สามตัวเนี้ย คนมาลงด้วยมันจะมีประโยชน์อะไรฮะ ถ้าถ้ามาลงอีท็อป อี ไอ อาร์พี
คน
ซี กับ จีซี
ที่มาลงทุนด้วยหนึ่งครับเป็นคนที่เป็นคนที่พวกอย่างเช่นเป็นกองทุนหรือเป็นประเทศก็ได้อย่างเช่นธุรกิจปิโตรเคมีในจีนอยากจะมีส่วนร่วมลงทุนในธุรกิจปิโตรเคมีในประเทศไทยอ่าก็ได้ครับทำอย่างนั้นก็ได้คือส่วนก็คือการลงทุนคนที่ลงทุนมันจะมีอยู่สองแบบหนึ่งคือเป็นคนที่อยู่ในธุรกิจเดียวกันแต่อยู่ในประเทศอื่นตอนนี้ไอ้คนที่จะอยู่อย่างนั้นได้มันมีแค่สองสองโซนผมพูดได้เลยถ้าไม่เอาเอาตัดคนไทยทิ้งนะถ้าไม่มีเอาไม่เอาคนไทยนะสมมติไม่มีคนไทยนะ
อ่ะ ลงกัน ค่ะใช่ อืม จีน
มันมีแต่จีนกับซาอุกับตะวันออกกลางครับที่มีธุรกิจที่คล้ายกับตัว
อ๋อ
กลุ่มปตทมีแค่นี้มีแค่นี้
ท็อป อืม
นะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มที่อ่าเป็นพวกเกี่ยวกับเรื่องของ investment company ก็คือเป็นพวกบริษัทลงทุน ต้องการจะมีสัดส่วนในการถือหุ้นอะไรอย่างเงี้ย คือลงทุนอย่างเดียวนะไม่บริหารเลยนะ ไม่ยุ่งคือเป็นพาร์ทเป็น passive อย่างเดียวเลย ก็ได้เหมือนกันนะตรงนี้
โอ้โฮ
แต่ตรงนี้มันเป็นแนวคิดเนี่ยก็จะปันไปแค่ไหนเป็นอะไรยังไงก็เป็นอนาคตนะผมว่าอีกหลายปีกว่าจะทำได้อะอีกหลายปี
มันก็เป็นไปได้ แต่เขาคงเตรียมแหละไอ้ที่เขาเริ่มทำเขามีเตรียมตอนจบแล้ว
แต่เป็นแนวคิด ใช่ครับ
ผลลัพธ์ที่ออกมันคืออะไรนะครับ
ใช่ครับก็คงเตรียมแหละ
ไม่ใช่ทำแล้วเพื่อรอรออะไรจะมาไม่เขามีเลยอยู่แล้วค่ะพี่พูด
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เขามีอยู่แล้วแต่ว่ามีอยู่แล้วตรงนี้
คือเตรียม
มันจะออกมายังไงแค่นั้นเองเนาะ
จริง ๆผมเรียกว่าเป็นลักษณะ ถ้าเกิดเขาทำจริงนะ เป็นการขายหุ้นจริง
ค่ะ
ๆ นะ ก็เป็นลักษณะ privatization เพราะจริง ๆ ปัจจุบันดูเหมือนว่าเอ้แต่ละคนมันไม่ใช่ privatize นะ มันเป็นบริษัท
รัฐวิสาหกิจ
ใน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 อะไรนะ ในตลาดหุ้นมันไม่ใช่
ค่ะ
รัฐวิสาหกิจ แต่จริงๆ ผมก็ว่ามันก็น้องๆ <laughs> คุณก็มาน้องๆ
เพราะปตทก็ถือเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบอยู่แล้วเนาะ
อ่าเขาคงเป็นคนถือหุ้นใหญ่นั่นแหละแต่จะมีคนอื่นมาถือด้วยอะไรอย่างนั้น
อือๆๆ
อาจจะถือมากกว่าคนอื่น
อุ๊ย ค่ะถ้ากรณีนี้ปตทถ้าหาสเอ่อ strategic partner มาได้เงินก็ต้องเข้าปตทตัวแม่ถูกไหมครับ
ถูกครับ ถูกถูก
เพราะปตทต้องลดสัดส่วนในการถือครองหุ้นพวกนี้ลง
ถูก ถูก ใช่ครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวต้องไปรอดูครับว่าปตทเองเนี่ยก็จะสรุปเรื่องของการเป็นคำว่า partner strategic partner ในรูปแบบใด มันมีสองรูปแบบอีกทีนะหนึ่งก็คือมาซื้อมาถือหุ้นตรงในไทยออยล์ อาร์ พี ซี หรือ จี ซี หรืออีกในรูปแบบหนึ่งก็คือว่าโปรเจกต์ในอนาคตของลูกๆเหล่านี้เนี่ย ไม่ทำเองแล้ว เอาคนอื่นมาถือด้วยอย่างเงี้ยจะเป็นลักษณะเพราะฉะนั้นต้องไปดูครับว่าแนวของปตทเนี่ยจะเป็นแนวไหนหรือมีทั้งสองผมเชื่อว่ามีทั้งสองแนวผสมกัน คือโปรเจกต์ใหม่ให้คนอื่นมาร่วมทุน หรือไม่ก็อ่ะอย่างนี้ก็ปันส่วนไปเลยหุ้นที่ฉันถือเนี่ยก็ลดไปเลย แล้วฉันอาจจะอาจจะไม่ consolidate อีกแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างนั้น
อืม
เขายังไม่ final ตัวนี้ฮะแต่เขาเป็นแนวคิดว่าเขาจะอยากจะทำตัวนี้
ค่ะแต่จีนก็ไม่น่ามาเพราะเขาก็ลดกำลังการผลิตประเทศเขาไอ้ปิโตรของเขาอะเนาะโรงกลั่นเขาก็ลดอยู่นะ
แต่จีนก็
อืมก็ choice ก็เหลือซาอุ
ชอบไปลงทุนคนอื่นนะ
อ๋อค่ะๆกระจายความเสี่ยงมั้งเนาะ
คือเป็นจีนจีนกับ จีนใช่ใช่จีนกับตะวันออกกลางเขาเขาเขาไปลงชอบไปลงทุนที่อื่นเลยปัจจุบันเนี้ยในในในโลกเนี่ยก็จะมีแค่สองที่นี้แหละที่มีเงินน่ะที่จะพอไปลงทุนในที่อื่น มีนะครับ
อืม
คือพูดง่ายๆการลงทุนพี่อย่าคิดว่าการลงทุนเนี่ยเป็นการลงทุนเพื่อหวังผลประโยชน์ มันเป็นการหวังลงทุนเพื่อหวังผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจครับ อย่างเช่น connection ไงจีนมาถือหุ้น
อ๋อสร้าง connection
อ่าเป็นการส่วนหนึ่งมันคือการสร้าง connection มันไม่ได้มีอะไรหรอกปตทไปตั้งโรงงานยาในอเมริกา มันคืออยากได้กำไรเหรอไม่ใช่ ผมว่ามันก็คือ connection นั่นแหละ connection แล้วก็ผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจนะครับ
อืม
มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการทำกำไรอะไรหรอก เป็นหลักหรอก
ค่ะโอเค
นะครับ มันเป็นเรื่องอื่นนะครับ
คือสร้างพันธมิตรเนาะ เออว่าอันนี้พวกฉันพวกฉัน
เป็นพันธมิตรใช่
เออนึกออก
ใช่ ใช่ครับใช่
ดีกว่าไปทำแบบว่าบ่อนคาสิโนบางที่อะ
ใช่ เพราะฉะนั้นมัน เราอย่าไปคิดว่าเขาทำ
<laughs> ค่ะ
มันเป็นแนวคิดที่ผมว่ามันก็โอเคแล้วล่ะ มันก็ถูกแล้วล่ะ ในการที่เขาจะทำแบบนั้นน่ะ
ค่ะ
ไม่งั้นก็จะกลายเป็นว่ามาอุ้มทุกคนมาผูกขาดมาอะไรอย่างนั้น ก็กระจายกันไปบ้างนะครับ
ค่ะ
นะครับ
ได้ ๆ ค่ะ นี่นี่
โอเค
เอาคนที่มีความรู้ทางด้านกลุ่มนี้มา
<chuckles> อืม
คือพี่อู๊ดนั่นเองนะ ก็สามารถอธิบายให้พวกเราได้เข้าใจมองภาพที่กำลังจะเกิดขึ้นกับกลุ่มนี้นั่นเองนะคุณ เพราะว่ากลุ่มนี้เองนะฮะ ก็เป็นยักษ์หลับ หลับกันมานาน จะขยับกันแบบไหน
<chuckles>
ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราดูละ ว่าขยับทีไรนะ หลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะ ในช่วงชีวิตการลงทุนของเราเรามองเห็นการขยับของปตท.ในแต่ละครั้ง มีทั้งดีและเสีย ส่วนใหญ่ก็เสียเยอะแหละ ขยับออกนอกนะ ออกนอกประเทศเสียหมดเลย
เสียหมดเลย
เอาลองมาขยับในประเทศดู ก็เป็นข้อมูลของ ซี อี โอ คนใหม่ คอนเซปต์คนใหม่นี้ ว่าการขยับธุรกิจปตท.ในประเทศลักษณะนี้ จะเป็นประโยชน์กับปตท.หรือเปล่า จากอดีตปตท.เอาเงินไปซื้อของทั่วโลกมาแล้ว มันไม่ได้ประโยชน์
อืม
ลองมาทำในประเทศดูดิ
อืม
จะได้ประโยชน์
อืม
อ่ะ ก็ให้กำลังใจคุณคงกระพันนะ
ครับ
อ่ะเงินทองจะได้ไม่รั่วไหล เอาเงินเข้ามาดีกว่า เอาเงินเข้าออกไปเนาะ
ครับ
เออ นี่แหละ ได้รับบทเรียนประสบการณ์ของกลุ่มมาแล้วนั่นเองนะคะทุน
เยอะ <chuckles>
อ่า เอาเงินนอกออกมานอกประเทศเป็นล้านๆเลย ปตท.เนี่ย
เห็นแล้วส่ายหน้าเลย
สี่ห้าปีที่ผ่านมา เห็นแล้วแบบนอกพอมีเรื่องนี้พี่ม่อนก็เลยเป็นข้อสงสัยที่อยากให้พี่อู๊ดมาอธิบายนะว่ามันได้ประโยชน์ไหมสำหรับประเทศของเรานะฮะ
<chuckles>
ดีกว่าขนเงินออกนอกประเทศนักทุนเนาะ ดีไหมคะนักทุนค่ะ อ่ะขอบคุณมากเลยพี่อู๊ดค่ะขอบคุณค่ะ
อืม โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ่า ประเทศไทยจะโชคช่วง เอ่อ โชติช่วงชัชวาลแบบไหนนะ หลังจากดับไปกลุ่มนี้ดับไปนานนั่นเองนะคะนักทุนค่ะ